สวัสดีค่ะคุณครู
ครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นครับยังยืนยืนยืนขึ้นครับ ทุกคนยืนขึ้นครับนะฮะเราจะกราบบูชาพระรัตนตรัยนะครับนะฮะนะฮะว่าพร้อมกันครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
พร้อมกันครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์
ครับ ต่อไปเป็นการกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนนะครับให้เด็กชายรังสรรค์นะนำกล่าวนะครับ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า
จะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะมีเมตตาต่อกัน
จะมีเมตตาต่อกัน
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะมีความสามัคคีกัน
จะมีความสามัคคีกัน
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่นำวิชาสมาธิไปใช้ในทางที่ผิด
จะไม่นำวิชาสมาธิไปใช้ในทางที่ผิด
ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต
จะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อความสันติสุขของโลกยิ่งขึ้นต่อไป
เพื่อความสันติสุขของโลกยิ่งขึ้นต่อไป
ครับนักเรียนนั่งลงนะครับนะฮะ ที่เราจะศึกษาต่อไปนี้นะครับในเรื่องที่สองนะฮะก็คือจุดประสงค์ของการทำสมาธิ แต่ก่อนที่เราจะ เข้าสู่เนื้อหาทบทวนสักนิดนึงนะครับว่าชั่วโมงที่แล้วเราเรียนอะไรบ้างนะครับ เด็กชายบรรเจิดนะครูถามว่า ใครเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพครับ
พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังศิรินทโรครับ
อ่าเก่งมากเอาปรบมือให้เด็กชายบรรเจิดครับนะนะพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะสมณศักดิ์ของท่านคืออะไรครับเด็กหญิง พรพัฒน์
สมเด็จพระญาณวชิโรดมค่ะคุณครู
อ่าเก่งมากครับเก่งมากนั่นคือผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพนะครับแล้วหลักสูตรครูสมาธิและหลักสูตรอื่นๆนะครับทีนี้เราจะมาศึกษานะฮะในวันนี้เรื่องจุดประสงค์ของการทำสมาธินะฮะ ว่านะครับครูทำ PowerPoint มาเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาตามลำดับนะครับนะฮะ สาระสำคัญก็คือ อะไรครับ
ความหมาย
ความหมายของสมาธินะสอง
จุดประสงค์ของการทำสมาธิ
สาม
ความหมายของพลังจิต
สี่
ผล
ผลของพลังจิตต่อชีวิตประจำวัน
ครับเพราะฉะนั้น นะจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับ วันนี้ในเรื่องจุดประสงค์ของการทำสมาธินั้นจะมีอยู่กันสี่ข้อหนึ่งนะเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียนจะต้องสามารถบอกความหมายของสมาธิได้นะข้อที่หนึ่ง นะส่วนข้อที่สองนะครับนักเรียนจะต้องบอกได้ว่าจุดประสงค์ของการทำสมาธิคืออะไร นะสองข้อแล้วนะนะสามนะครับนะนักเรียนจะต้องบอกได้ว่านะพลังจิตนะครับนะมีคุณค่าต่อการดำเนินชีวิตของนักเรียน อย่างไร นะฮะแล้วข้อที่สี่นะ นะนักเรียนสามารถปฏิบัติเดินจงกรมและนั่งสมาธิได้เพราะฉะนั้นเมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนต้องสามารถทำได้ทั้งสี่ข้อ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้ของ พวกเรานะครับนะ ทีนี้ นะ ก่อนจะถึง จุดประสงค์การทำสมาธิทำอะไรครูอยากให้นักเรียนนะศึกษาเกมการหาสติ นะครับตามที่ได้แจกให้นะซึ่งแจกเป็นการบ้านแล้วใครได้อ่านมาบ้างแล้วครับ
หนูลืมมากลับบ้านค่ะหนูเลยไม่ได้
อ๋อ อ่าได้อ่านกันแทบทุกคนนะเพราะฉะนั้นจะทำเกมตามหาสติได้นะครับนะ นะอ่ะ การคุณทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเกมตามหาสตินั้นก็คือต้องปฏิบัติตามคำสั่งของครู นะครับคำสั่งของครู จะมีลักษณะลักษณะลักษณะที่หนึ่งนะจะต้องมีสติคำว่ามีสตินำหน้าคำสั่ง ถ้ามีสตินำหน้าคำสั่งแล้วนักเรียนปฏิบัติตามคือนักเรียนทำถูก ใช่ไหมครับ นะแต่ถ้า ไม่มีสตินำหน้าแล้วเป็นคำสั่งแล้วนักเรียนทำแสดงว่าเป็นไงครับ ผิดนะตรงกันข้ามนะถ้ามีสติ นะและมีคำสั่งนะนักเรียนไม่ทำตามแสดงว่าเป็นไงครับผิดให้นั่งลงนะขณะเดียวกันนะถ้า ไม่มีคำว่าสติและออกคำสั่ง แล้วนักเรียนตามคำสั่ง นักเรียนก็เป็นไงครับ หน้าผิดนั่งลงเช่นเดียวกันเอาละครับเราจะปฏิบัติกันนักเรียนมายืนอยู่หน้าชั้นครับนะมามายืนหน้าชั้นครับ นะแล้วปฏิบัติตามคำสั่งของครูนะนะเชิญเชิญครับเชิญครับนะ อ่า คำสั่งแรก นะครับคำสั่งแรกนะครับคำสั่งแรกขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะ คำสั่งแรกฟังนะครับ นะ มีสติยกมือขวาขึ้น เอาละครับเอามือลง มีสติ ยกมือซ้ายขึ้น เป็นไงครับ เด็กหญิงนุชลักษณ์
อ๋อมือขวายังไม่ได้บอกให้ลง
ไม่ยังไม่ได้เอามือขวาลงเลยแต่นุชลักษณ์เอาเอาลงใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นก็นั่งครับไปนั่งไปนั่งได้ไปนั่งได้ครับอ่า
ความเคยชิน
ยังไม่ได้สั่งอะไรเลยนะครับนะเอามีสติ มือซ้ายลง มีสติ มือขวาลง จับหูเบื้องซ้าย จับหูเบื้องขวา มีสติหัวเราะ มีสติ
หยุดมาเลยเนาะ
นั่งลง นั่งลง ยืนขึ้น เอาละครับปรากฏว่า
นั่งให้หนูยืนค่ะ
ยืนขึ้นครับ เอามีสติยืนขึ้น ปรากฏว่า เด็กหญิงพลอยนภัสนะปฏิบัติตาม คำสั่งได้ถูกต้องทั้งหมด
ค่ะ
อ่าปรบมือครับปรบมือ นะฮะทีนี้ ทำไม นะฮะ เด็กหญิงพลอยนภัสจึงปฏิบัติได้ถูกต้องหมดนะฮะโดยไม่ต้องนั่งเลย เพราะอะไรครับคิดดูไหม เพราะอะไร
หนูตั้งใจเรียนค่ะ
เพราะ อ๋อเพราะว่าเด็กหญิงพลอยนภัสมีสติตั้งใจเรียน นะการมีสติก็คือจะต้องเป็นไงครับมีอะไร อ่าต้องจดจ่อในคำสั่งของครูมีสมาธิใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนจะมีสติได้ต้องเป็นไงครับ ทำสมาธิ เด็กหญิงพลอยนภัสทำสมาธิทุกวันไหม
ทำทุกวันนะคุณครู
โอ้นะครับแล้วอย่างน้อยต้องทำอะไรครับวิธีสาอ่าวิธีสาสมาธิก็คือ ทำ
ครั้งละห้านาที
ครั้งละห้านาที
ตอนเช้า
เช้าเที่ยงเย็น
อ่าสามเวลาเช้า
เช้ากลางวันเย็นค่ะ
เที่ยงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอแล้วนะนักเรียนจะเป็นไงครับเป็นคนมีสติ ใช่ไหมครับนะ เพราะฉะนั้นนะแล้วทีนี้นอกจากมีสติแล้วก็ทำให้จิตใจของเราสงบด้วยนะครับ เอาละครับนะทีนี้เรามาดูจุดประสงค์ของการทำสมาธิตามแนวทางของสถาบันพลังจิตตานุภาพนะครับนะ โดยการบริกรรมพุทโธพุทโธที่ฐานของจิตนั้นเพื่ออะไรครับ
สะสมพลังจิต
อ่าสะสมพลังจิตนะครับเวลาเราดำเนินจิตทำสมาธิบริกรรมพุทโธพุทโธที่ฐานของจิตนั้นนะครับพลังจิตก็จะก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเป็นการผลิตเป็นการสร้างขึ้นมาทีนี้ผลิตและสร้างขึ้นมาแล้วก็สะสมไว้สะสมไว้ที่ไหนที่ฐานของจิตเดี๋ยวฐานของจิตได้เรียนต่อไปนะครับตอนนี้จะไม่พูดถึงเท่าไหร่นักนะฮะเพราะฉะนั้นนะพลังจิตนั้นนะครับนะจะมีคุณค่าต่อชีวิตและจิตใจของผู้ที่ดำเนินจิตทำสมาธิเป็นที่ยิ่งนะจะจะเป็นเช่นไรนั้นนะครับนะก็เป็นไปตาม ภาสิทธิ์ที่ว่านะฮะ จัดตังนะครับคือผู้ปฏิบัติพึงรู้ได้ด้วยตนเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะไม่ว่าเราจะดำเนินจิตทำสมาธิถึงขั้นไหนก็ตามแต่นะเราจะต้องนะ นะระลึกไว้เสมอว่าจุดประสงค์ของการทำสมาธินั้นก็คือ พลังจิตนะครับไม่ใช่อย่างอื่นเลยนะครับนะ ทีนี้นะครับนะพลังจิตที่เราพูดถึง นักเรียนทราบไหมว่าคืออะไรเรามาดูนะครับพลังจิตมีกี่คำครับมีกี่คำครับ นะมีคำผสมกันอยู่สองกี่คำครับ
สองค่ะ
สองคำก็คือคำว่า
พลัง
อ่าพลังนะก็คือพลังใช่ไหมฮะ
คือกำลัง
พลังนะก็แปลว่าพระอาจารย์หลวงพ่อแปลว่าอะไรครับ
กำลัง
กำลังนะครับอีกคำหนึ่งนะครับก็คือ
จิต
จิตก็คือแปลว่าอะไรครับ
ใจ
ใจ เพราะฉะนั้นรวมแล้วนะพลังจิตก็คืออะไรครับ
กำลังใจ
อ่าก็คือกำลังใจนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่านะพลังจิตก็คือกำลังใจกำลังใจมีความสำคัญยังไงนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับโดยที่บางทีเราไม่รู้หรอกว่าเรามีชีวิตอยู่ในประจำวันมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนั้นนะเรามีความสุขนะเพราะเรามีกำลังใจ กำลังใจส่วนใหญ่แล้วก็ได้จากคนรอบข้างคนรักของเราพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนฝูงนะครับให้กำลังใจนะฉันให้กำลังใจเธอนะนะทำอะไรโอ้ยดีทำอย่างนี้ดีก็กำลังใจขึ้นมาเพราะฉะนั้นคนเราอยู่ได้ด้วยกำลังใจ นะครับแต่บางครั้งเราก็สามารถที่จะให้กำลังใจแก่แก่ตัวเราเองได้นะครับการให้กำลังใจแก่ตัวเองนะเรียนใช่ไหมต้องทำให้วิธีการทำให้กำลังใจตัวเองคืออะไรครับทำยังไง
ทำสมาธิ
ทำสมาธิเพราะทำสมาธิแล้วเกิดพลังจิตใช่หรือไม่ พลังจิตก็คือกำลังใจเพราะฉะนั้นเราให้กำลังใจแก่ตัวเองก็โดยการดำเนินจิตทำสมาธินะครับจำได้ไหมว่านะพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าไงครับเราควรจะทำสมาธิอย่าง ต่อเนื่องและ สม่ำเสมอนะครับทำทุกวันนะครับอย่างน้อยทำวิธีสาสมาธินะเช้าห้านาทีกลางวันห้านาทีนะเย็นห้านาทีก็ถือว่าเราปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับพลังจิตก็จะเกิดขึ้นแก่ตัวเราเองนะครับนะทีนี้นะ ทำไมเราต้องมีพลังจิต นะเราต้องมีพลังจิตนะมีกำลังใจเพราะนะการที่คนเรานั้นนะคนทุกคนต้องมีพลังจิตเพราะคนทุกคนนั้นจะทำงานสำเร็จได้ต้องมีกำลังใจต้องมีพลังจิตจึงจะทำงานสำเร็จ ไปด้วยดีคนที่ขาดพลังจิตนะจะเป็นยังไงก็คือไม่ประสบผลสำเร็จ แล้วก็เป็นอะไรครับเป็นโรคประสาทนะครับโรคประสาทก็คือคนสติไม่ดี คนสติไม่ดีก็คือมีสติไหมครับ ขาดสตินะครับนะทำไมเขาถึงขาดสติ เพราะไม่ทำสมาธินะครับเพราะไม่ทำสมาธินั่นเองสมาธิของเราสมาธินั้นนะครับนะมีอยู่สองประเภทคือสมาธิ ธรรมชาติและสมาธิที่สร้างขึ้นทั้งสมาธิธรรมชาติและสมาธิสร้างขึ้น ต่างก็ให้พลังจิตทั้งนั้น นะครับให้พลังจิตยังไงอย่างเช่นสมาธิธรรมชาติสมาธิธรรมชาติคืออะไร คืออะไรคือนอนการนอนหลับพักผ่อนใช่ไหมครับนะพอเรานอนหลับพักผ่อนนะครับนะถ้าเรานอนหลับพักผ่อนในคืนไหนนะตื่นขึ้นมานะตื่นเช้าขึ้นมาเราจะรู้สึกยังไงครับ สดชื่นกระปี้กระเป๋านะครับนะ นะแต่ถ้าคืนไหนเรานอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นนะฮะรุ่งเช้าขึ้นมาเป็นไงครับ อ่อนเพลีย ง่วงเหงาหาวนอนสโลสเลไม่เป็นอันทำกิจการอะไรเลยนะครับนั่นก็คือเพราะอะไร นะก็เป็นเพราะว่าเวลาเรานอนหลับ นะครับเวลาเรานอนหลับนะนะ เราจะลดระดับอารมณ์ลง นะ ลดระดับอารมณ์โดยเฉพาะเวลาหลับสนิทนะครับนะอารมณ์แทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นจิตของเราก็จะเป็นนะจิตที่ละเอียด นะนะก็ผลิต นะพลังจิตมาให้ผลิตพลังจิตเพราะฉะนั้นเวลาเรานอนหลับอย่างเต็มอิ่มนะครับนะรุ่งเช้ากระปี้กระเป๋าเพราะเราได้พลังจิตจาก ธรรมชาติสมาธิธรรมชาติคือการนอนหลับนั่นเองนะครับแต่ทีนี้บางครั้งนะการนอนหลับพักผ่อนอาจจะได้พลังจิต นะไม่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิต จึงต้องทำอะไรครับ สมาธิเพิ่มขึ้นนะครับสมาธิการทำสมาธิก็คือการปฏิบัติตาม ขั้นตอนต่างๆใช่หรือไม่ นะนะบริกรรมอะไรครับ พุทโธพุทโธนะครับนะเพราะฉะนั้นนะตามหลักของสถาบันพลังจิตตานุภาพแล้วนะการทำสมาธิของเราคือการบริกรรมบริกรรมด้วยคำว่าพุทโธ พุทโธนะครับนั่นคือนะทีนี้ถ้าพลังจิตสูงเราก็จะทำงานอย่างสำเร็จมีประสิทธิภาพในการทำงานเป็นอย่างดีนะครับ คนที่มีพลังจิต มากๆก็จะมีอะไรครับความสุขนะและก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะ พลังจิตจากสมาธิเป็นไงครับ
ช่วยระงับความ
ช่วยระงับความฟุ้งซ่านจาก นะสมอง นะเพราะอะไร นะก็เพราะว่า เวลาเราบริกรรมพุทโธจิตของเราจะเป็นไงครับ สงบเมื่อจิตเราสงบจิตเราไม่สั่งการสมอง สมองก็ได้ พักผ่อนเมื่อได้พักผ่อนมากๆนะครับนะสติปัญญาเกิดขึ้นไหม เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะจะระงับความฟุ้งซ่านของสมองนะ พลังจิตจากสมาธินะครับจะช่วยให้เด็กมีปัญญาฉลาดหลักแหลม มีหลักการวิจัยออกมาเยอะแยะนะครับว่าเด็กที่ทำสมาธินะนะจะมีความฉลาดเพิ่มขึ้นนะเป็น เด็กนะว่านอนสอนง่ายเรียนหนังสือเก่งนะครับนะอย่างเช่นอีคิวซังอย่างเงี้ยนะครับนะก่อนจะตอบคำถามก็ต้องนะนั่งสมาธิป๊อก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 คิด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 นะนะนะทำสมาธิก็จะกระจ่างขึ้นมาทันทีนะครับนะอ่ะทีนี้นะครูมีเพลงเพลงหนึ่งนะครับ นะ นะ
ร้องได้ก็ร้องต
อ่านักเรียนออกมาข้างหน้า นะ ทำได้แล้วใช่ไหมฮะ ทำได้ใช่ไหม
จะดูเด็กชายรังสรรค์
อ้าว อ้าวอ่า
รังสรรค์
อ่า อ่าเด็กชายรังสรรค์นะฮะเคยเรียนกับครูมาแล้วออกท่าออกทางให้เพื่อนดูนะนะฮะอ้าวนะครับ
หนูไม่เห็นค่ะคุณครูถ้าหนูยืนตรงนี้หนูเห็นเขาเขามายืนข้างหน้า
เอามายืนข้างหน้าครับยังอ่าเดี๋ยวจะไปยืนข้างหน้านะครับ อ่า ครูจะให้คะแนนไปด้วยนะใครทำ ลองตามครับลองตาม
เป็นนิจจิตสดใส บริกรรมเพิ่มกำลังใจ บริกรรมเพิ่มกำลังใจสะสมไว้ให้ใจมีพลังสะสมพลังจิตสะสมกำลังใจสะสมพลังจิตสะสมกำลังใจสะสมไว้ให้ใจมีพลัง
เอาอีกครั้งนะ
สะสมพลังจิตทำเป็นนิจจิตสดใส บริกรรมเพิ่มกำลังใจ บริกรรมเพิ่มกำลังใจสะสมไว้ให้ใจมีพลังสะสมพลังจิตสะสมกำลังใจสะสมพลังจิตสะสมกำลังใจสะสมไว้ให้ใจมีพลัง
โอ้เก่งมากทุกคนเก่งมากครับ อ่ากลับไปนั่งนะครับนะทีนี้เราก็จะสรุปกันนะครับนะดูครับนะ สมาธิ คืออะไรครับสมาธิก็คือความตั้งมั่นในอารมณ์เดียวจะทำให้เกิดความสงบความนิ่งนะแล้วก็มีสติพอมีสติก็เกิดความสบายแล้วก็เกิดความสุขนะครับ จุดประสงค์ของการทำสมาธิคือ สะสมพลังจิตนะครับสร้างและสะสมพลังจิตนะครับพลังจิตก็คืออะไรครับ
กำลังใจ
กำลังใจ พลังจิตจะช่วยในการ ระงับ
ความฟุ้งซ่าน
อ่า ทำให้
สติปัญญาเฉียบแหลม
อ่าทำให้
เรียน
การเรียนมีประสิทธิภาพ
อ่าเพราะฉะนั้นเราควรทำสมาธิไหมครับ
ควรทำค่ะ
ควรทำอย่างยิ่งนะครับนะฮะ ทีนี้เรามาตอบคำถามกันนะครับนะฮะคำถามแรก นะจากที่เราเล่นเกมการตามหาสตินะฮะนะฮะ ตอบได้ไหมครับว่าทำไมเด็กหญิงพลอยนภัส จึงยืนได้นาน นะฮะ เพราะ
มีสติ
มีสติแล้วถามพรพัฒน์บอกว่าทำไมถึงมีสตินะเพราะเขามีสมาธิใช่ไหมครับนะสมาธิเขาทำทุกวันไหม
ทุกวัน
อ้าวพรพัฒน์ทำทุกวันนะส่วนคนอื่นเป็นไงครับ
ทำบ้าง
ทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะฉะนั้นเราควรจะทำอย่าง
สม่ำเสมอ
ต่อเนื่องและ สม่ำเสมอ นะครับนะทีนี้ จากการวิเคราะห์เกมหาสมาธิให้ความหมายของคำว่าสมาธิสิครับ
คือความสงบ
คือความสงบ
จดจ่อ
จดจ่อ
ลดระดับอารมณ์
ลดระดับอารมณ์
สบายสุขสบาย
สุขสบาย นะครับพอจดจ่อปุ๊บก็ตั้งมั่นในอารมณ์เดียวนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าตั้งมั่นในอารมณ์เดียวก็คือนะเวลาเราทำอะไรก็จดจ่อตรงนั้น ก็จะทำให้งานมีประสิทธิภาพนะครับนะไม่ผิดพลาดนะครับ ทีนี้ ข้อสามนะ จงบอกจุดประสงค์การทำสมาธิครับ
พลัง
พลังสะสมพลังจิต
อ่าก็คือ ผลิตพลังจิตหรือสร้างพลังจิตแล้วก็สมพลังจิตไว้นะครับ จงบอกความหมายของคำว่าพลังจิต
กำลังใจ
ก็คือกำลังใจ นะครับ จงอธิบายความหมายโทษอธิบายความสำคัญของการพลังจิตในการดำเนินชีวิตนะครับ อ่าเด็กหญิงอ่าว่าไงนะ
มีสติในการใช้ชีวิต
มีการสติในการใช้ชีวิตนะ
ประสบความสำเร็จ
ทำงานก็ประสบผลสำเร็จ รอบคอบในการทำงานนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือพลังจิตนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะ นะ ก็ ขออนุโมทนาบุญกับนักเรียนทุกท่านนะนักเรียนทุกคนด้วยครับนะอ้าว เตรียมเดินจงกรมแล้วก็ นั่งสมาธิ นะครับ